มาครับ สวัสดีทุกคนครับ เจอกันเช้าวันนี้หลังการประกาศงบของ NVIDIA นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจจับตาจับจ้องกันอยู่นะครับ ก็หลังจากประกาศออกมาครับ ก็ทุกๆรายการก็ดีกว่าคาดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ ไม่ว่าจะเป็นกำไร Earning per share ต่างๆ ก็ดีกว่าที่นักลงทุนคาดไว้หมด ก็เลยทำให้ตลาดการลงทุนโดยรวมเลยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นมาหมด เมื่อวานนี้ Bitcoin ก็เด้ง ทองคำก็เด้ง หุ้นสหรัฐ NVIDIA เด้งหมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะคลายความกังวลไปละเป็นที่เรียบร้อย ก็โดยรวมจะเป็นยังไง วันนี้เรามีข่าวอัปเดตอะไรกันบ้าง รวมถึงเรามีอัปเดต position ด้วยนะครับ วันนี้ว่าเราเป็นยังไงแล้วบ้าง ก็เดี๋ยวลองมาติดตามดูกันในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม ซี เอฟ ดี ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า ห้า ล้านคน หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า สิบห้า ปี เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงิน ทองคำ เปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับโบนัสเทรด สองหมื่น ดอลลาร์ได้เลย
โอเคครับมา เริ่มต้นกันที่ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ก็ช่องเราชื่อว่าลงทุนวันศุกร์นะครับ มีอยู่บนทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook Youtube นะครับ ใครที่เพิ่งจะเข้ามาเจอกันครั้งแรกก็ ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนั่นเองนะครับ รวมถึงคอร์สใหม่ล่าสุดของเรา เรามีเพิ่งจะปล่อยคอร์สออกมาเนาะ ร่วมกันกับทาง Skill Lane ครับ เป็นคอร์สสำหรับมือใหม่นะครับ ตอนนี้ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีนะครับ เรามีสามเรื่อง สามเสาหลักง่ายๆนะครับ แชร์มาบอกกันว่ารู้ สาม สิ่งนี้เท่านั้นก็เริ่มเทรดได้เลยนะครับ รวมถึงหลังเรียนเสร็จเนี่ยเรามีไฟล์ backup ท่าเทรดให้ด้วยนะ เราก็มีการ backtest ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย win rate เนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองดูลองใช้กันได้นะครับผม รวมถึงนี่อ่ะตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ ลดราคาอยู่ถึงสิ้นปีนี้นะ ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ราคาเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ลดเหลือไม่ถึง พัน เท่านั้น ลองมาจับมาจองกันได้นะครับผม ส่วนสำหรับ ภาพรวม ข่าวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทองคำดีกว่านะครับ ราคาทองคำวันนี้ยังไม่เปิดตลาดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็ปิดตลาดที่ประมาณสัก หกหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ขายออกประมาณ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ก็เริ่มปรับตัวเด้งขึ้นมานะครับ เริ่มปรับตัวเด้งขึ้นมา เราก็ลองดูอยู่ ตอนนี้เรายังคงฝั่งของทองคำกับ silver เนี่ย เรายังมองในการเด้ง S เด้ง S อยู่นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแถวๆโซนแนว high ละ ก็เดี๋ยวอาจจะได้ S ตามลงไปอีกสักหนึ่งทีนะครับผม แล้วก็มีตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ประกาศงบ ตัว NVIDIA ใช่ไหมครับ หุ้นสหรัฐ หุ้นเทค ฝั่งของตลาดคริปโตก็เริ่มปรับตัวเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเลย ตอนนี้บาทเนี่ยคริปโตเงินบาทเนี่ยขึ้นมายืนเหนือ สาม ล้านละ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็รอดูว่าจะยืนอยู่ไหม จะเก็บตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังมีแนวต้านแรกๆเนาะ อ่ะแนวต้านแรกๆเลยอยู่บริเวณสัก สามล้านสองแสน ถ้าขึ้นมายืนเหนือโซนนี้ได้ก็อาจจะเริ่มกลับตัวขึ้นมาให้เราเห็นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังลงอยู่อย่างต่อเนื่องนะยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงอาจจะเป็น engulfing ก็ได้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าภาพรวมตลาดตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนความกลัวอยู่ครับเพราะว่าถึงแม้ NVIDIA จะประกาศงบไปแล้วทุกอย่างดูคลี่คลายนะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างต่ำก็เลยอาจจะประเมินได้ว่าอารมณ์ตลาดก็ยังอยู่ในความกลัวอยู่ครับนักลงทุนยังไม่แน่ชัดชัดเจนสักเท่าไหร่ยังอยู่ในโซน Extreme Fear อยู่นั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ อี ที เอฟ เนาะก็ยังคงเจอกับแรงขายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับภาพรวมเนี่ยก็ยังติดลบอยู่นักลงทุนสถาบันยังคงขายออกกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมรวมไปถึงนี่เลย BlackRock เนาะขายมาอย่างต่อเนื่องหลายวันละมีการจัดทำ record ครับเขาบอกว่า อี ที เอฟ ของ BlackRock เนี่ยตอนเนี้ยมีเม็ดเงินไหลออกเนาะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนั่นเองนะครับก็ขายกันอย่างต่อเนื่องกองทุนใหญ่ที่สุดขายอยู่นะครับก็เลยกดดันตลาดให้ตัวลงอยู่เรื่อยๆในเวลานี้นั่นเองนะครับผมส่วนถัดไปนะครับเมื่อวานนี้ข่าวสำคัญข่าวหนึ่งประกาศไปแล้ววันนี้ก็มีข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งเตรียมตัวจะประกาศอยู่นะครับนั่นก็คือตัวของ Non Farm นั่นเองนะครับ Non Farm กับ Unemployment Rate ที่เลื่อนมาสองเดือนสองครั้งละนะครับวันนี้น่าจะได้ประกาศกันแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าเนาะดูจะเป็นข่าวดีนะตัว Non Farm ก็ดูว่าจะประกาศดีขึ้นนะครับตัวเลขก็ดูดีขึ้นตัว Unemployment Rate ก็ค่อนข้างจะกลางๆอ่ะก็น่าจะส่งผลดีกับตลาดนะครับน่าจะเป็นข่าวดีที่น่าจะตามเข้ามาอีกหนึ่งนั่นเองก็รอดูคืนนี้สองทุ่มครึ่งลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์แต่คิดว่าน่าจะมีเดทพูดคุยกันให้อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมรวมถึงข่าวภาพรวมในวันนี้ครับก็มีข่าวดีเช่นกันนะครับก็คือตัวของ Solana อี ที เอฟ ตอนนี้ก็เปิดตัวอีกหนึ่งกองทุนนะครับผมของ ทเวนตี้วัน Share เนาะก็เป็นกองใหญ่อีกเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เปิดตัวมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับเปิดตัวขึ้นมาก็มียอดลงทุนไปแล้วทะลุหนึ่งร้อยล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็ดูน่าจะเข้ามาช่วยทำให้ตลาดคึกคักขึ้นไหมก็เดี๋ยวลองติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือนี่เลยนะตัวของ NVIDIA นั่นเองนะครับประกาศงบมาละเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่าง stronger than กว่า expect หมดเลยนะครับดีเกินคาดทุกอย่างทุกรายการยอดขายกำไรนะครับการลงทุนต่างๆดีขึ้นหมดเลยใครจะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปได้เช็คได้นะครับผมเนี่ยลองสแกนสแกนดูละก็นอกจากงบการเงินที่ดีกว่าคาดนะครับเขาก็มีบอกว่ารายละเอียดเนี่ยพวกการลงทุนต่างใน sector ต่างๆเนี่ยก็เติบโตขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Data Center นะครับตัวอย่างเกมอ่าเกม พี ซี เอ ไอ ต่างๆก็โตขึ้นหมดตัว Visualization นะครับแล้วก็ตัวของ Automotive โตขึ้นหมดเลยนะครับ หลักๆเนี่ยโตขึ้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ขยายตัวค่อนข้างดีนะครับสำหรับฝั่ง เอ ไอ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมากระทบกับฝั่งของคริปโตเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็น่าจะได้รับประโยชน์กระจายกระจายกันมานั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในกราฟกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ากราฟวันนี้เนี่ยเรามีมุมมองอย่างไรแล้วบ้างนะครับ ภาพรวมอัปเดตออเดอร์กันก่อน เมื่อวานนี้เรามีตัวของ อี ที เอช ใช่ไหมครับ เราเปิดออเดอร์ อี ที เอช อยู่เมื่อวานนี้ก็โดน เอส แอล กันไป ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังเป็นออเดอร์เล็กๆเพิ่งตามเก็บมาอยู่ แต่ว่าก็โดนเนาะนี่ลงมาเกี่ยว เอส แอล เรานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปตามปกติเลย ตอนนี้ยังไม่รีบสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังประเมินเหมือนเดิมนะ แผนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับ เนี่ยยังภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ย ภาพใหญ่ภาพรวมยังประเมินเหมือนเดิมนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าหล่นลงมาอยู่ใน wave สี่ อยู่พักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็พักตัวอยู่แถวโซนสัก อ่า อ่า แถวแถวโซนสัก หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เนาะ อยู่ในโซนด้านล่างนี้ หลุดเลยโซน Key Level เราลงมานิดหน่อย แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังได้อยู่เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ ทำทีทำท่า ยึกยักยึกยักอยู่แถวนี้ยังไม่รู้ว่าจะปรับตัวจริงไหม แต่ว่าก็มี Divergence อยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานลงมาทำ low ใหม่ อาร์ เอส ไอ ไม่ลงมาทำ low ก็ยังมี Divergence อยู่เรื่อยๆ ก็ยังถือว่าเป็นโซนแนวรับที่เรามองไว้เหมือนกันนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนแนวรับอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีบตามของ ไม่ได้รีบเก็บของมากนักแล้วนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูให้มันขึ้นมา retest สักหนึ่งที ขึ้นมาทำ high ได้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวค่อยตามเข้าไปนะครับผม ส่วนของ Altcoin ฝั่งของ อี ที เอฟ อ่ะ อี ที เอช ที่เราเข้าไปเมื่อวานเป็นประมาณนี้ อัปเดต position กันก่อนนะครับ แล้วก็ตัวของ Altcoin อื่นๆ เมื่อกี้เราเล่าเรื่องของ Solana ไป ใช่ไหมครับ หลายๆตัวเราก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปตามเพิ่มขึ้น ตัวของ เอ็กซ์ อาร์ พี อาจจะยังนะครับ อาจจะยัง ตัวของ ดอท นี่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ พวกตัวหลักๆผมมองว่าน่าสนใจหมดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อี ที เอช เอ็กซ์ อาร์ พี ดอท Solana Link เอ ดี เอ เอ ดี เอ อาจจะยังนะครับ อ่ะ มี Solana กับ อี ที เอช เนี่ยแหละ ที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจ Solana ก็เพิ่งได้ อี ที เอฟ ไปนะครับ แล้วก็เนี่ย ภาพใหญ่ ภาพใหญ่อยู่บริเวณโซนแนวรับพอดีนะครับ เราตามกรอบ Channel นี้มาเนาะ แล้วราคาตอนนี้ก็หล่นลงมาอยู่บริเวณ Channel นี้ ตรงแนวรับด้านล่างพอดีนะครับ คิดว่าอาจจะตามเข้าไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองดูภาพสั้นๆว่าเริ่มมีการยก High ยก Low แล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแตะๆแถวโซนต้านละ ก็คิดว่าค่อนข้างน่าสนใจ อาจจะลองตามดูนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นฝั่งของ Altcoin ตอนนี้ Watch List เรามี สอง ตัวใช่ไหมครับ มี อี ที เอช กับ Solana ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วน อ่ะ Bitcoin เลยแล้วกันนะครับ Bitcoin เลยมา Bitcoin เนี่ย ตอนนี้เราดูตามภาพใหญ่อยู่ครับ เราตามภาพใหญ่อยู่ก็คือตามภาพนี้เลยนะครับ ใน Time Frame Week เนาะ เรายังประเมินกันอยู่ว่า ตอนนี้เนี่ยที่หลุดเทรนลงมาเนี่ยนะครับเทรนเส้นใหญ่สีเหลืองเนี่ยเทรนแนวรับเนี่ยตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับแล้วก็หลุดลงมาเจอกับบริเวณแนวรับด้านล่าง แนวรับแรกเลยตอนนี้ แนวรับแรกของเรานะครับอยู่บริเวณโซนสัก เก้าหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน นะครับในโซนเนี้ยเรารอดูอยู่ว่าโซนเนี้ยสามารถรับของได้ไหม รับตัวรับราคาได้ไหมนะครับตอนนี้ราคาก็ร่วงลงมาแล้วเนาะ oversold แล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆครับ เนี่ยเรารู้แค่มันลงมาแถวๆอยู่บริเวณแนวรับแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆตอนนี้ก็เลยรออยู่ครับตอนนี้ก็รออยู่ยังไม่มีสัญญาณอะไร เดี๋ยวอาจจะต้องรอให้มันทำ high ใหม่หรือว่ารอให้มัน breakout ขึ้นมาเนี่ยอ่าอย่างนี้ ก็เริ่มละเริ่มละเริ่มมีการ breakout ให้เราเห็นนะครับก็เดี๋ยวอาจจะตามไปรอดูอีกสักนิดอีกสักหน่อย นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรเนาะเนี่ยเบรกขึ้นมาละ อืมเบรกขึ้นมาอาจจะรอ retest สักหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวตามเข้าไปก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับบิตคอยน์ตอนนี้เราดูในภาพใหญ่ๆเนาะ ในภาพเล็กๆอาจจะยังไม่เห็นสัญญาณอะไรมากนะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงตรงนี้ลงมาอยู่แต่ภาพใหญ่เนี่ย ประมาณนี้เริ่มเห็นแนวโน้มการถึงบริเวณแนวรับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอสัญญาณกลับตัวอีกสักหนึ่งทีก่อนอาจจะตามเข้าไปนะครับผม แล้วก็มี ดี เอ็กซ์ วาย ดี เอ็กซ์ วาย นี่เหมือนจะตกรถนะ ดูทรงแล้วเหมือนจะตกรถนะครับหลังจากที่ตามกันมาอย่างเนิ่นนานเนาะเราตาม อ่า running flat ตรงนี้มานะครับพักตัวอยู่ในชุดนี้ ตาม A B C ลงมานะครับ เหมือนว่าเราจะ มองเกินไปหนึ่งขานะครับอ่าเนี่ยเรามองไว้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เหมือนจะมองเกินไปหนึ่งขานะครับมองเกินไปเผื่อเยอะไปหน่อยต่อราคาเยอะไปหน่อยนะครับมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะจบไปแล้วที่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วตอนนี้ราคาก็ไปแล้วเนาะไม่ย่อให้เราเลยนะครับแต่ก็ภาพรวมภาพใหญ่เนี่ยถือว่าโอเคครับภาพรวมภาพใหญ่ก็คือเรามองไว้ถูก ภาพใหญ่เรามองท่านี้ถูกนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะภาพเล็กๆเนี่ยอาจจะผิดไปหนึ่ง step ต่อราคาเยอะไปหน่อยนึงนะครับก็เลยเข้าตามไม่ทันตั้งแต่จุดแรกแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูราคาย่อลงมาสักหนึ่งทีอาจจะได้ตามเข้าไปเนาะ ประมาณนั้นแทนนะครับก็อาจจะรอเล่น breakout ไปเลยก็ได้ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับนี่ ภาพใหญ่เรามาถูกทางแล้วนะครับแต่ว่าการเข้าจังหวะการดูใน time frame เล็กๆอาจจะพลาดไปนิดหน่อยยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าตามแผนนะ จังหวะเข้ากันส่วนตัวที่เราเข้าไปแล้วนะครับนี่มีอัปเดตให้อีกหนึ่งตัวก็คือตัวของ Silver นั่นเองนะครับ Silver เมื่อวานนี้เราเข้าไปแล้วเนาะ อ่ะ ที่บริเวณ ห้าสิบหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยแหละครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะ แผนของเราภาพใหญ่ก็คือเราตามการพักตัวอยู่ พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวนี้เลยนะครับเขียวเขียวฟ้าฟ้าแถวนี้อ่ะลบให้ก่อนนะครับ อ่ะลบให้ก่อน ก็คือว่าเราเจอเทรนขาขึ้นมาถูกไหมครับ เจอเทรนขาขึ้นตรงนี้มานะครับ แล้วเราก็เห็นการหลุดเทรนลงไป เราเจอการทำ low ใหม่ต่ำกว่า low เดิม เพราะฉะนั้นเราประเมินว่าเทรนขาขึ้นตรงนี้น่าจะจบแล้วนะครับ แล้วตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงพักตัวอยู่ ซึ่งก็พักตัวมาครับ แบบว่าพักตัวตื้นๆ A B C ตื้นๆ ตรงนี้นะครับ ย่อลงมาประมาณแค่สัก ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตอนนี้เราก็ตามขา C ชุดสุดท้ายตรงนี้อยู่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยขา C ในชุดย่อยๆของมันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยราคาก็มีการเราประเมินว่าเนาะชุดที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยน่าจะครบละครบขาลงชุดหนึ่งตรงนี้ไปละเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังเด้ง retest อยู่เด้ง retest ขึ้นไปเป็นชุดที่สองตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราตี Fibo ดูอ่าเราก็จะพบว่านะครับขึ้นไปแถวๆโซนสัก ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลย นั่นเองนะครับ ก็เป็นโซนปกติเลยที่เราเล็งไว้ ถูกไหมครับ ถ้าถูกถ้าเศษถ้าเทรดของเราเนี่ยแหละ Divergence ใช่ไหมครับ อีกหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลุด low ติ๊กสองนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา retest แถวๆห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ติ๊กสามเราก็เข้านะครับ ก็ตามแผนเลยตามสูตรเลย ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ let profit run ได้แล้วนะครับ ก็ลงมาแล้วพอสมควร เดี๋ยวอาจจะมีเก็บออเดอร์เพิ่มเติม เดี๋ยวอาจจะตามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่เรายังมองลงอยู่เนาะ นี่เลยนะครับ ในภาพใหญ่ๆ ภาพประมาณนี้ อ่าคิดว่าน่าจะตามไปได้อีกสักระยะเลย น่าจะ run กันไปยาวๆนะครับสำหรับไม้นี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนของทองคำก็ท่าเดียวกันเลยครับทองคำท่าเดียวกันเลย เป็นเทรนขาขึ้นมาเนาะ ตอนนี้หลุดเทรนมา หลุด low มา น่าจะเข้าสู่ช่วงพักตัวอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็พักตัวมาลักษณะ หนึ่ง มาละ สอง นะครับ เด้งขึ้นมาทดสอบ high ปรากฏว่าไม่ทำ high ใหม่ อ่า มีโอกาสลงต่อนะครับ ก็ท่าเดียวกันเลย แล้วก็อยู่ในชุดขา C ตรงนี้นะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เหมือนเดิมเลยปกตินะครับ แล้วทีนี้เราก็เนี่ยครับ คล้ายๆกัน ก็คือลงมาละ หนึ่ง ชุดนะครับ เป็น A แล้วก็เด้งขึ้นไปเป็น B ก็ลงขึ้นไปจุดแถวๆโซน ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี ด้านบนก็เป็น Divergence ถูกไหมครับ ก็ติ๊กหนึ่งตามเงื่อนไขเลยนะครับ ตามท่าเทรดเรา หนึ่ง หลุด low ติ๊กสองนะครับ ขึ้นมา retest แถวๆห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ติ๊กสามแล้วก็ short ตรงนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็โดยภาพรวมเราเป็นประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ฝั่งของ Bitcoin ฝั่งของ Altcoin อี ที เอช โดน เอส แอล ไปใช่ไหมครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้กลับมาเริ่มเปิดออเดอร์กันใหม่ในไม่ช้านะครับ คิดว่าตลาดเริ่มจะปรับตัวเริ่มจะฟื้นตัวละ เราเห็นสัญญาณกลับตัวอาจจะตามเข้ากันไปใหม่ ตอนนี้มี watch list เพิ่มเติมมาด้วยตัวของ Solana นะครับ คิดว่าน่าสนใจ อ่า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ค่อนข้างจะ break out ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองตามกันดูว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย อันนี้อาจจะตกรถอยู่ไกลๆนะครับผม แล้วก็ตัวของ Silver ก็เข้ามาแล้ว โดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าก็ตามแผนตามเกณฑ์ซะเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ก็เดี๋ยวตามอุดตามแก้กันไปนะครับ ภาพรวมวันนี้โดยรวมเป็นประมาณนี้ครับ ยังไงใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้ที่ลิงก์เทรดด้านล่าง หรือว่าใครยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะสมัครเทรดเนี่ยครับ ทองคำคู่เงินคริปโตต่างๆ ก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกัน ทั้ง Vantage ด้วย หรือว่าจะเป็น Bitget ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามดูกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ